ไม่ชอบแมวออกไป ออกไป นอน ไม่ฟังเลย โอ้โอ้ตกตกตก กินอะไรครับนอนนอนอืม
โอ้โหเดี๋ยวหยอดขอมือไปบอก
อื ม ขอมาหน่อยอุ้ยอยู่ไหนวะ อุ้ยอยู่ไหนวะอ๋อไหนไหนควักดิควักดิควักดิควักยังไงควักยังไงอ้า กินเลยสักพักคุบโต๊ะ อ่าเดี๋ยวให้กินโบโลน่าชอบกินโบโลน่าหรือเปล่าอ่ะโบโลน่า อ่ากินกินกิน มันมีซอสพริกนิดหน่อย กินหรือเปล่า กินเป็นปะนะ กินเป็นหรือเปล่าครับน้อง
บอกกับแมวบอกกับหมาไปละบัดนี้
ไปออกไปได้แล้วนะ
กินเซ
มานี่เร็วโบโลน่ามามามานี้อะตะเอตะเอตะเอ
คนกับเอ็นดูมาก
อะตะเอกระโดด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 ขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
ทำเสียงสอง
กระโดดขึ้นมาครับ
เออต้องทำเสียงสอง
น้องโบโลน่ากระโดดขึ้นมา มาเราอยู่นี่แล้วเอ้าเอ้า
จากมันชอบฟังจากเดซิเบล
นำเสียง
อ่า
ทำเสียงสูงห้อง
นั่งยองยอง นั่งยองยอง โอ้ย
ให้กูกินเถอะมันบอกอ่ะ
เอากิน
เออก็แค่เอง
น่ารักจังเลย ตูดหางงอนเลยไม่มีนั่งแตะพื้นไม่มีนั่งยองๆเลยทั้งนั้น
แมวมันกินงั้นแหละ
อืมนี่คือท่ากินของแมว